ก๋วยเตี๋ยวขาหมูค่ะทุกคน นี่ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ วิว เดี๋ยวเรามาปรุงกัน ใส่พริก โอ้ พอ อุ้ย ปรุงเสร็จแล้ว ชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเช้าข้าวไข่เจียว พ่อปิดก่อน แหงนตัวนี้ขึ้นก็ได้ อากาศร้อน แต่ก็กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ เออ กินต่อ อย่างนี้เป็นหนังมันเนี่ย ข้าวกลางวันตอนกี่โมงเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวคากิ ร้านนี้จะเด่นขาหมูใช่ไหมพ่อ เส้นใหญ่เขาใสมาก
กินข้าว
หัวกระเทียมเจียว อุ้ย เนื้อหมูดีอะนะเนาะ ไม่ถึงขนาดเปื่อยยุ่ยเกินไป แต่เคี้ยวแล้วขาด ใช่ไหมพ่อ แต่ขนาดนี้กำลังดี บางอันมันเปื่อยเกินไปไง ใช่ไหม หนัง กินแกล้มกับพริก พริกสดกับกระเทียมอะ อร่อย ไม่ได้หยิบมา หาข้าวกินกันนะคะ บ่ายแล้วค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย